อ่าตอนนี้คลิปของเรื่องการแยกขันธ์ ขันธ์ห้าเนี่ยนะมันยังไม่จบดีเพราะว่ามันยังขาดอยู่อีกตัวนึงก็คือวิญญาณ นะขันธ์ห้ามีรูปแล้วก็เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ตะกี้พูดไปถึงแค่สังขารการปรุงแต่งคิดนึกกับสัญญาสัญญาความระลึกไปในอดีต ความจำได้ไม่รู้แล้วก็ สังขารการปรุงแต่งคิดนึกไปข้างหน้า คิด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 ไปเรื่อยคิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ ถูกชำระซักฟอกมาแล้วแต่ยังไม่โปร่ง คราวนี้มาโปร่งที่ว่าวิญญาณเนี่ยออกทางมโนทวารคือถึงหัวคิ้วก็ดีถ้าเป็นสุขายปัสสโกหรือถ้ามีหนักไปทางเจโตก็ออกทางกลางหน้าผาก แล้วเราก็ดูใจเต้นต่อไปดูความรู้สึกต่อไปความรู้สึกจะไปสลาย สลายสิ่งส่วนที่เป็นสัญญาสังขารแล้วก็การวิญญาณเนี่ยก็ทำให้เห็นเนี่ยความรับรู้อันนี้ก็ ส่วนนั้นก็ดับไป การการรับรู้เนี่ยก็มีทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ไอ้วิญญาณเนี่ยวิญญาณตาก็ออกทางตาเรียกว่าจักษุวิญญาณ วิญญาณหูออกทางหูโสตวิญญาณวิญญาณจมูกออกทางจมูกก็ฆานวิญญาณ วิญญาณลิ้นก็ละ ชิวหาวิญญาณก็คือออกใต้ลิ้น วิญญาณกายก็ออกทั่วกายก็คือกายวิญญาณ วิญญาณใจก็คือ มโนวิญญาณเนี่ยจะออกทางมโนทวารอยู่ตรงกลางหน้าผากหรือตรงหัวคิ้วซ้ายขวา นี่นะถ้าเราดูจนกระทั่งมันมโนวิญญาณมันผ่านแล้วเราก็จะเห็น นะการปล่อยวางเนี่ยตอนแรกเนี่ยจากสัญญากับสังขารความมาสมองด้านหลังด้านหน้าสัญญาสังขารเนี่ย มันยังเหมือนกันหน่วงๆอยู่บนหัวอยู่ยังอื้อหูตาอะไรมันยังอื้ออยู่ เหมือนคนแก่เนี่ยมันก็มันก็เส้นมันตึงมันก็อื้อโน่นละตายไปแล้วก็โปร่ง อันนี้ก็เหมือนกัน พอเราดูไปถึงจุดหนึ่งแล้วมันอื้อ อื้ออื้อ ไอ้สภาวะตอนนั้นมันเริ่มแก่แล้ว เริ่มเจ็บไข้ได้ป่วยแล้วมีอาการ พอมโนวิญญาณผ่านไงเนี่ยมันก็เหมือนกับคนตายแล้ว ตายไป ตายเป็นช่วงๆก็เกิดดับดับก็เกิดดับดับ นะ ได้ชำระกิเลส ถ้าเป็นพวกที่ชำระกิเลสนั่นนะได้รับกับผลของกรรมคือบาป กิเลสบาปกรรมกิเลสกรรมวิบาก จะเป็นดีก็ตามชั่วก็ตามเราจะต้องเป็นผู้รับผลของกรรมมันนั้น แต่เราปฏิบัติจนมโนวิญญาณผ่านแล้วเกิดปัญญาเห็นรูปนามเกิดดับเราจะรู้ว่าเป็นแค่สภาวธรรมแค่นั้นเองที่ว่าการที่เรามีชีวิตอยู่ปัจจุบันเนี่ยในอดีตเนี่ยที่มันส่งผลมาทำให้เรามีผลเป็นอย่างเงี้ยดีเดี๋ยวก็อารมณ์ดีอารมณ์ร้าย เป็นผลมาจากอดีต เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราจะไปหวังอะไรไปข้างหน้าเนี่ยถ้าสมมุติเราตั้งเป้าว่าเราจะทำความดีเนี่ย เราก็ทำที่กายวาจาใจที่เป็นปัจจุบันเป็นความดีเนี่ยเพราะเราเชื่อว่าทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่ว ไอ้ที่ทำดีแล้วมันได้ชั่วก็เพราะว่าอดีตเนี่ยความชั่วในอดีตเนี่ยมันสั่งสมมาแล้วมันแรงกว่ามันก็มาสนองก่อน จงคิดซะว่าทำดีได้ดี เราเขียนหนังสือด้วยความตั้งใจให้มันสวยๆมันก็ได้สวยแต่ถ้าเราเขียนแบบหวัดๆมันก็ได้แบบหวัดๆการรักษาสุขภาพก็เหมือนกัน เป็นการกระทำอย่างหนึ่งทางกายก็ดี นะ ถ้าเราดูแลมันให้ดีมันก็ได้ดีถ้าเราใช้มันสมบุกสมบันไม่ดูแลมันมั่ง ไม่บำรุงรักษามันมั่งมันก็มีแต่จะเสื่อมไปมันก็จะมีแต่จะแย่ไป ผลหลักของกรรมอ่ะ พุทธศาสนาเราเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเป็นอยู่ในหลักของวิทยาศาสตร์เนี่ย แต่พุทธศาสนาเราไปเกินกว่าที่วิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันจะไปได้ถึง แต่ถึงอย่างไรก็ช่างเดี๋ยวในอนาคตเนี่ยวิทยาศาสตร์ก็เจริญคือขุดค้นขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่ง ก็อยู่ในหลักเกณฑ์ของพุทธศาสนานั่นแหละ พระพุทธเจ้าของเราเนี่ยได้รู้แจ้งแล้วแจ้งในทุกทวาร เห็นทุกข์กับความดับทุกข์นะถึงได้สอนได้มีแค่นี้ มันไม่มีอะไรที่เป็นนิจจังมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อรูปดับเวทนาก็ดับสัญญาก็ดับสังขารก็ดับวิญญาณก็ดับไปด้วย คนตายนะวิญญาณมันก็ต้องดับนะดับเนี่ยวิญญาณตาไม่เห็นแล้วมันมีร่างกายเปล่า หูก็ไม่ได้ยินแล้ว มันดับจะภพหยาบไปอยู่ภพละเอียดแล้วถ้ายังมีการเกิดการตายอยู่เนี่ยนะมันยังไม่หมดยังไม่สิ้นเชื้อ พุทธเจ้าเรามาสอนให้ออกออกจากวงวัฏฏะอันนี้ที่ไม่มีที่ไม่มีต้นไม่มีปลายเนี่ยมา การออกพระองค์ก็ให้มีสติสัมปชัญญะสองตัวสมมติสติตัวเดียวยังไปไม่ได้ นะถ้ามันละจากกายหยาบคนตายแล้วถ้ามีสติเฉยๆมันก็ไปอยู่ในส่วนของละเอียดไม่เสวยผลบุญผลบาปผลกรรมอะไรไป แต่ถ้าเรามีสัมปชัญญะเดี๋ยวมันจะตัดออกจากวงล้อมอันนี้ได้ สัมปชัญญะมีสติทำลายความยินดียินร้ายให้พินาศไป แม้กระทั่งฌานสมาธิยังต้องใช้สติสัมปชัญญะตัดเลย